สวัสดีครับผมครูแดนมวยท่าเสาพระยาพิชัยดาบหักครับ
สวัสดีครับผมน้องตะวันนะครับ
วันนี้ผมกับครูแดนกับน้องตะวันนะครับก็มาพบกับ FC อีกครั้งหนึ่งนะครับก็วันนี้ขออนุญาตมาตอบคอมเมนต์ด้านล่างนะครับว่าครูแดนช่วยแนะนำท่า ขุนยักษ์พานางหน่อย ขุนยักษ์พานางนะครับก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่เป็นลูกไม้มวยไทยนะครับในท่าที่ค่อนข้าง อันตรายนะครับและต้องใช้เทคนิคค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับในเรื่องของการทำนะครับฉะนั้นถ้ามันจะเป็นในลักษณะประมาณนี้ครับคู่ต่อสู้ต่อยมาตรงขวามาเราปัดได้ก่อนหนึ่งทีใช่ไหมครับเราเข้าไปโจมตีเราจะศอกอย่างนี้แล้วแต่พอศอกปุ๊บเราเข้าไปจับเวียง เวียงอย่างนี้เลยอันนี้ให้เห็นภาพช้าๆก่อนนะเมื่อกี้ไม่ได้เตรียมกับน้องตะวันนะครับต่อยมาปุ๊บเราเข้าปัดปุ๊บปั๊มเข้าปุ๊บเข้าไปจับนะครับล็อกใช้เอวสะโพกดอลลี่ตามนิดหนึ่งครับแล้วก็เหวี่ยงให้คู่ต่อสู้อย่างนี้ล้มข้ามไป โดยที่เราล็อกคออยู่นะครับล็อกคออยู่กดล้มลงไปนอน อย่างนี้ก็ได้ถ้าเราจะ เผด็จศึกแต่ว่า ตามหลักท่านี้ มันแค่ประมาณนี้ก็พอครับเป็น ประมาณนี้ก็พอนะครับในการที่จะเหวี่ยงคู่ต่อสู้ให้ล้มนะครับพานางคืออย่างนี้แล้วก็ เหวี่ยงให้ล้มลงไปนะครับแต่ว่าเทคนิคของท่านี้นิดเดียวน้องโอ๊คเข้ามาครับ วิธีการใช้ท่านี้คือ ถ้าเขาต่อยมาแล้วสมมุตินะครับปึ้ม แต่เราเข้าไปอย่างเงี้ยเก่งไหมครับ เขามีแรง 100% เราไม่มีทางที่จะเหวี่ยงเขาได้ถูกต้องไหมฮะฉะนั้นวิธีการคือถ้าเราจะไปใช้ท่านี้จริงๆนะครับเราต้องมีการหนึ่งโจมตีเขาที่ไป ใช้นี้ยัดเข้าไปฝ่ามือหรือต่อยหรือศอกได้หมดเลยยัดปึ้มแล้วต้องพยายามอาศัยทักษะของการเคลื่อนไหวปึ๊บจับเหวี่ยงฮึบ อย่างนี้ ประมาณนี้อันนี้จะไปได้แต่ว่า มีอีกแบบหนึ่งตะวันต่อยหมัดมาตรงมาแล้วเราเป็น โอบเอวได้ไหมถามว่าโอบเอวได้ไหมก็ได้แต่ว่า ครูแดนไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าหนึ่ง เราใช้พลังงานเยอะมากนะครับเนี่ยโอ้โห มันก็ใช้พลังงานค่อนข้างเยอะแต่ถามว่าถ้าคนตัวใหญ่ก็ได้ก็เอวได้เลยเขาเวียงหมัดมาแล้วก็ต่อยปุ๊บแล้วเข้าอย่างนี้ ก็ได้เหมือนกัน นะครับมันก็ได้หมดแหละทั้งสองแบบแต่ว่าถ้าครูแดนแนะนำนะครับสำหรับคนที่ตัวเล็กเหมือนครูแดน แล้วไปเจอคนที่ตัวใหญ่กว่า อันดับแรกเลย ต่อย ปัด ยัดศอกเข้าไปก่อนก็ได้หรือ ยัดอันนี้เข้าไปหรือต่อยเข้าไปหน้าก็ได้พอหน้าเสร็จแล้วใช้วิธีการพลิก จับเข้าไปรัดที่นี่ก่อนล็อกคอยังไงเขาก็มาแล้วเราก็เหวี่ยง แล้วก็ใช้สะโพกในการที่จะ ให้เขาล้มลงไปนะครับท่านี้มันก็จะเป็นการว่าพานางหมายความว่า ทศกัณฐ์พานางสีดาไปใช่ไหมครับลักษณะเขาก็เป็นลักษณะวันนี้ปับพานางสีดาไปไปของเราเถอะน้องประมาณนี้ถ้าเหวี่ยงแบบนี้ได้แต่ว่าของครูแดนคือ ครูแดนบอกลูกศิษย์ว่าตามจริงท่านี้ ให้แล้วกันนะครับเป็นเทคนิคครูแดนสอนลูกศิษย์ในสำนักคือครูแดนไม่ได้เหวี่ยงให้เขาข้ามไปเพราะว่าเราก็ใช้แรงมากแต่เราใช้ลักษณะประมาณนี้ดูนะครับ เขาต่อยมา เขาปั๊ม รัดเข้าอย่างนี้ครับ ดึง เอาดิ้นดิ้นดิ้นอย่างนี้ฮะแค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องไปเหวี่ยง เพราะถ้าเรารัดจริงๆแล้วเนี่ยถามว่า ถ้าเรารัดเป็นนะครับใช้สามเหลี่ยมตรงนี้แล้วยิ่งถ้าคนผู้ชายที่เขามีลูกกระเดือกเนี่ย โค้น้องโอเข้ามานิดหนึ่งครับเห็นไหมเข้าอย่างนี้ แล้วเราล็อกอย่างนี้แล้วกด แล้วใช้สะโพกในการรับแล้วพยายามอย่าให้มือ หรือขาเขามาจับที่ขาเราได้มือมาที่ปุ๊บเรากดเลย แล้วทิ้งน้ำหนักลงแน่น โฟกัสที่หน้าของตะวันเลยนะยังไงก็ ลงนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ครูแดนสอนลูกศิษย์ในสำนักแล้วกันก็จะมี2แบบมาเราก็ดูกันเลยครับแบบแรก แบบที่ครูแดนใช้ในสำนักนะครับแบบแรกคือต่อยปั้มปั้มเข้าปุ๊บแล้วเหวี่ยงปุ๊บข้ามไป ประมาณนี้แบบที่หนึ่งคือขุนยักษ์พนางกับแบบที่สองที่ครูแดนชอบมากเลย ต่อยซ้ายขวาก็ได้ซ้ายขวาไวๆเลยนะครับซ้ายขวาแล้วเราเข้านะครับปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ รัดนะรัด มันไปหน่อย อันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคที่ครูแดนค่อนข้างชอบนะครับก็อันนี้ก็เป็น เกร็ดสาระ แนะนำเนาะถือว่าเป็นการแนะนำแล้วกันนะครับที่น้องๆจะเอาไปใช้แล้วก็ไปฝึกนะครับท่านี้เหมาะสำหรับการป้องกันตัวนะครับเพราะว่าถ้าเราเป็นแล้วสมมุติในการป้องกันตัว บางครั้งเขาผลักเรา มาอย่างเงี้ยลักษณะใช่ไหมครับปุ๊บเราปั้มได้เลยเห็นแต่ว่าหัวใจสำคัญของท่านี้คืออะไรครับอย่าลืม สลายแรงเขามี 100% จากนี้บางคนว่าแล้วหมัดซ้ายเขาล่ะ ตอนเหวี่ยงหมัดซ้ายมา การป้องกันตัวนะครับมันไม่มีกฎตายตัวนะฮะสมมติอย่างนี้เขาเหวี่ยงหมัดมาปุ๊บโขกเข้าไป เฮดบัตอย่างนี้ก็ได้ไม่ ดันมาเขาเหวี่ยงมาปั๊บนี่เราหัวโขกปั้งอย่างนี้ก็ได้ถ้าคนที่ว่าซาดิสหน่อยแต่ว่าอันนี้กูได้ไม่แนะนำแต่ว่าประเด็นคือเอามาใหม่ เหวี่ยงมาเห็นไหมครับ มือ ยัดศอกก็ได้หรืออย่างนี้ก็ได้โอ้ใส่หน้าก็ได้นะครับหรือปั้งอย่างนี้ก็ได้ ช้าๆทำให้ดูช้าๆหนึ่งรอบมามือมา ปั้งปั๊บปั๊บ ประมาณนี้ก็คือเราต้องใช้มือในการ control นิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น ครูแดนบอกแล้วว่า เวลา เราใช้พวกเนี้ยลักษณะของเช่นเดียวกันกับเวลา เขาตะเวียงมา ท่านี้ใช้ได้ไหม นะครับเราก็แทงนะครับล็อก แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นอีกท่าหนึ่งคือเป็นหนุมานแขวนคอยักษ์ อันนี้ก็เพลินไปหน่อยนะครับก็มันอาจจะหนีในเรื่องของการใช้ท่าขุนยักษ์จับลิงแต่ก็โอเคก็ถือว่าเป็นการ แชร์และกันให้เห็นในเรื่องของ guideline การใช้งาน แล้วก็การประยุกต์ต่อยอดนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือศิลปะมวยไทยนะครับ เราเรียนรู้ ประยุกต์ต่อยอดและคนที่นำไปต่อยอดและประยุกต์ใช้ได้ดีนั่นคือคนที่เก่งมากในเรื่องของศาสตร์วิชามวยไทยนะครับ รักษาของเก่าแล้วก็พัฒนาต่อยอดไปสู่การใช้งานนะครับ ก็เป็นอีกไม้หนึ่งที่ครูแดนค่อนข้างชอบเนาะสำหรับท่าขุนยักษ์พานางนะครับ ก็FC ที่ขอมาก็ลองไปฝึกดูนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็คนไหนที่เข้ามาดูถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ แต่ถ้าคนคิดว่าไม่มีประโยชน์ใดก็ดูแล้วเลื่อนผ่านไม่เป็นไรครูแดน ยินดีนะครับ แล้วก็เข้าใจไม่มีปัญหานะครับสำหรับวันนี้ครูแดนกับน้องตะวันต้องลาไปก่อนขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ